วันนี้ยายได้หลนปลาทูนะคะเนี่ย หลนปลาทูทำเสร็จแล้วมาไม่ทันเลย คิดจะถ่ายตอนเสร็จแล้วดูสิโอ้เดือดปุ๊บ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 เลยหอมมาก ได้แต่กลิ่นกะทิมาเลย จิ้มอะไรดีอะยาย จิ้มผักอะไร
กินผัก ยายจะจิ้มผักทั้งผักสดผักต้ม
เออ ก็คนอ่าสูงอายุเขาก็จะชอบจิ้มไอ้ผักต้มเนาะ เดือดแล้วตอนนี้ หอมมากๆเลย ใส่ปลาด้วยไหมยายนี่
จ้า
อืม
จ้ะมัน
ใส่มะเขือพวงด้วยไหม
ใช่
มะเขือพวงก็ใส่นะคะ หอมมาก ทำทานเองเนาะ ได้เยอะเลย ได้เยอะเลย
ถุงหนึ่งแล้ว
อืม เดือดปุ๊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 เลย อืม อันนี้เกือบได้ยังนี่
ได้แล้วยาย
เสร็จแล้วนะนี่ เสร็จแล้ว ก็มีอะไรบ้างล่ะ มี
ก็มีปลาทู
ปลาทู พริก
หอมกระเทียมค่ะ
หอมกระเทียม
กับ
มะเขือพวง
คือพวกกะทิ
กะทิเนาะ
ในนะใส่ปลาร้าด้วย
อืม อุ้ยดู โดนกล้อง โอ้ เสร็จแล้ว หอมมาก